รอบนี้จะเป็นการปรับแก้ตามสินแสบอกเลยครับ
มีโต๊ะสนุกไว้ในบ้านด้วย
ใช่ใช่ใช่
โต๊ะใครอ่ะพี่พี
โต๊ะจากบ้านใหญ่ ไม่เป็นครับเดี๋ยวเอามาโชว์
เราเอามาทำไมอ่ะ
เอามาโชว์ไว้ในบ้าน
มันเต็มแล้ว
จะเอามาไว้ตรง
เหลือจะเชื่อเดี๋ยวดูเอาตุ๊กตาไปวางบนโต๊ะเจ๊ง
ห้อง
ตรงนี้จะเป็นห้องของเล่นคุณ kambum นะคะ อยากให้ห้องคุณพีทกับคุณ kambum อะเชื่อมกันคือให้คุณพีทผ่านห้องของเล่นคุณ kambum ก่อน แล้วก็เข้าไปที่ ห้องเกมของคุณพีทนะคะ
เรียบร้อย
ถ้าเราเก็บเสียงดีทำกำแพงดีกระจกดีมันน่าจะไม่ได้ยินเลย
ใช้คำว่าน่าจะ
คุณมด confirm ว่ากระจกกันเสียงได้เพราะมีกระจกด้วย
พี่ก็ต้องจ่ายแล้วค่ะเนี้ย หนูกลัวไม่มีพื้นที่อยู่แค่นั้นพอแต่ตอนนี้ของในบ้านก็ยังอ้าวพีท
กี่บาทก็ไม่รู้เนี่ย เหมือนได้บ้านอีกหลังหนึ่ง
ไม่เอาเยอะขี้เหนียวไงอ่ะยังไม่ทันเริ่มอะไรเลย
ตรงนี้คุณ kambum ก็ใช้แบบถ่ายแบบได้ด้วย
ไม้นี่แหละค่ะ จะทำให้รู้สึกว่าไม่อยากเดินตอนกลางคืนไม่อยากเดินตอนกลางคืน
พวกนี้กะใช้ไม้จริงหมดเลยครับที่แปะฝ้าข้างบนด้านนอกอ่ะ
ใช่ค่ะเหมือน
พี่เกาหัวไง
ซ่อมยากมาก
เอ๊ะแต่ว่าตรงกลางคุณพีชจะใส่เป็นอะไรนะครับเห็นในรูปนี้เหมือนเป็นสวนหินนะครับ
ต้อง มันควรเป็นอะไรครับ
ประเด็นคือผมไม่อยากให้เป็นหินเพราะว่ามันจะมาขวางบ้านขวางประตูบ้านครับ
ยาวอาจจะยาวไปผมว่าเดี๋ยวจะตัดมันลงหน่อย
ไม่อ่ะ
18 เมตรนะหนู
มันเห็นวิวไงเนี่ยห้อง
18 เมตรนี่ยาวกว่าห้องนี้อีกนะ
พี่พีท โต๊ะสนุกพี่พีทก็ยังเห็นกินข้าวยังเห็นสระว่ายน้ำเลยเพราะมันยาวไง
ไม่อยากให้ลดมากกว่า15เมตรอะค่ะ คือ
15 ก็ได้ครับ
15 ก็ลดลงไปหน่อยนึง